อ่ะสวัสดีค่ะ ไม้มาทุกวัน เราก็ปลูกกันทุกวันเนาะ เอาจริงตอนนี้ดินเราหมด เพราะว่าอย่างที่บอกพีทมอสยังไม่มา ดินใช้กับดินขายคือดินเดียวกันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นโป่งพิเศษ มันไม่พอ ขอยืมมาใช้ก่อนนะ อันนี้เป็นดินโป่งพิเศษนะคะ โอ้ย ตลกอะต้องเอาดินขายมาใช้ พอไหมเนี่ย อันนี้กิโลหนึ่ง นี่เรามีภารกิจ ก็คือเอาไอ้แก๊งเด็กเมื่อวานลงกระถางนะคะ จริงๆพักไม้ถ้าเกิดแบบมั่นใจว่าแผลแห้งดีแล้วดินสะอาดอะพักคืนเดียวก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่อย่างถ้ามุกพักบางทีก็คืนหนึ่ง2คืน3คืน หรืออาจจะพักเป็นเดือนตามระดับความขี้เกียจนะคะ ช่วงไหนขี้เกียจก็จะพักนานหน่อย Daily Life ของเราวันนี้ไม่มีอะไรเยอะ มีแค่นี้แหละ ไอเด็กกระจิตกระจ้อยแก๊งนี้ลงกระถางนะคะ Black Prince in your area ไป Black Prince ดูดุมโอเค นะ ง่ายๆค่ะ เราไม่ใช่คนทำอะไรยาก อันนี้คือข้อดีของการตัดตอจนสั้นนะคะ เราจะสามารถปักลงไปได้เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ มีคนถามมุกว่าดินกิโลนึงปลูกได้กี่ต้น มุกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใช้กระถางไซส์ไหนล่ะ <laughs> กระถางเล็กก็ปลูกได้เยอะ กระถางใหญ่ก็ปลูกได้น้อยนะ ลืมพ่นเร่งรากนี่หว่า นะ ข้อดีของการตัดกุดก็คือกดลงไปได้เลยนะคะ 2ละ ขยับหน่อยพี่บู เอาดินขายมาใช้นะคะ เพราะว่าหมดจริงๆ รอพีทมอสก่อนน่าจะมาวันนี้แหละ ใครจะสั่งดินสั่งได้นะคะ พีทมอสน่าจะมาถึงวันนี้ ถ้าไม่ถึงจะโวยละ ไม่ใช่ เราเป็นคนดี น่าจะถึงวันนี้แหละ ใครจะสต็อกดินช่วงหน้าร้อน ใครจะเปลี่ยนดินอะไรรีบเปลี่ยนก่อนเข้าร้อนเต็มที่นะ ไม้มันจะได้ไม่ต้องช็อกมากตอนที่เราเปลี่ยนนะคะ รีบเปลี่ยนซะตั้งแต่อาทิตย์นี้ คลิปเราจะถึง10 นาทีไหมเนี่ย ไม่ถึงหรอก จับใส่จับใส่อย่างเงี้ย ชุบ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  อันนี้ก็เป็นแกงกระถางดำชุดต่อไปนะคะ อีกสัก2 เดือนเดี๋ยวถ้าโตขึ้นเดี๋ยว แม่ซื้อกระถางขาวให้นะลูก เป็นแกงกระถางดำไปก่อน ก็เชื่อ โอเค มันดูเหมือนง่ายใช่ไหม นี่แหละเวลาตัดต่อให้สั้นอะ everything มันจะ gonna be alright นะคะ ทำไงกับ ไอ้เต้าเด็กน้อยพวกนี้ดีนะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มาลงในนี้ แล้วต้นเล็กๆเดี๋ยวเราจะเอาไปชำใน อันอื่น อ้ายน่ารักว่ะ น่ารักมาก ขยับมาก่อนลูก คราวบอลนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป unbox ต้นนี้ชื่อคราวบอลจริงๆมาเป็นโขดแต่ว่าโดนมุกจับหั่น คราวบอลน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อ กระถาง 25 บาทของคุณป้าเพิ่มดีนะ เอาคราวก่อนได้ไหมอ่ะ เนี่ย ปากแบบตะมุตะมิว้าย อาชึบ อาชึบ <laughs> โอ้ยน่ารักว่ะ เอ้ย ไม่ได้อ่ะ นี่หรอ ไม่ต้องนี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ อ่ะ อยู่ห่างๆกันหน่อยห่างกันสักพักลูก Social Distance นะคะ เอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวใครโตเดี๋ยวแม่ซื้อกระถางใหม่ให้ เหลือ ไอ้เต้าตอ เราสามารถปักไอ้เต้าตอลงไปตรงกลางได้ปะ นั่งทำสวนอยู่แล้วลูกค้าก็คุณหมอคะ ขอเข้าไปดู รถถังหน่อยได้ไหมคะ เรามีแมวแอนมิดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อรถถัง ดุมาก ดุจนต้องให้เจ้าของมาป้อนยา คิดดู โอเค คิดว่าได้ ถ้าใจเราได้มันก็ได้นะคะ <laughs> ตลกว่ะ หรือเราควรจะเอาไอ้อันกลางไปปักตรงอื่น ไปปักกระถางอื่นดีไหมนะ เรายังเหลือกระถางไหนอีกไหมนะ เดี๋ยวหากระถางให้น้องก่อนตลกอะ กระถางน้อยนี้ได้ไหม กระถางแบบขอดน้อย2 นิ้วอะ เอ็นดูนางอะ นางไปเบียดคนอื่นอะ เขาไม่เต็มใจรับหนูอะลูก เออ ได้อยู่ เออ ต้องอย่างนี้ นี่ อันนี้คือที่ของหนูลูก โอเค เติมดินตรงกลางนิดนึง อ่ะ สุดท้ายนะคะ ลอล่า ใส่หินเยอะมากเพราะว่า ดินจะหมดนะคะ กลัวดินไม่พอ ขโมยได้ไหม เอาไปวาง ไม่จะเอาใบนี้ออกอยู่แล้ว ก็เลยขโมย ขโมยไปเยอะเลย ก็ปักลงไปเลยค่ะ ข้อดีของไม้ที่เราตัดแต่งรากนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย วันนี้ My Daily Life มีแค่นี้นะคะ เพราะวันนี้ลงเวร 11 โมง ต้องรีบขึ้นไปตัดคลิป แล้วก็ ต้องรีบเก็บของ โอเคไหม วันนี้สิ่งที่เราได้ก็คือ นี่คุณลอล่านะคะ คุณ Black Prince in your area นะคะ คุณคราวบอลนะคะ กระจุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณคราวบอล VIP ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ ไว้หยิบยากเดี๋ยวคอม Freewell Hybrid นะคะ Violet Queen ขอให้น้องม่วงมากๆ แล้วก็ Blue Surprise ที่พี่ลำดวนแถมมาให้ เสียงอ่อนเสียงหวาน แล้วก็นี่ VIP ของเราดูว่ายอดจะมาเมื่อไหร่นะคะ ยอดมาเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดู โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ไปเตรียมตัวทำงานก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ จุบุ